คนทำงานในเรื่องของแรงงานเมียนมาเนี่ยที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ที่นี่ครับ เราก็จะไปดูในเรื่องของการที่จะมาเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หนึ่ง ไม่อยากให้มี ก็ต้องหาวิธีว่าเราจะไม่เกิดขึ้นได้ยังไง แต่สมมุติว่ามี
คณะกรรมาธิการการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร ลุยเชียงใหม่ จี้แก้ปัญหาส่วยค้าคิว แรงงานเมียนมา เตรียมชงรัฐบาลยกเครื่องระบบครั้งใหญ่ วันที่ 6 ตุลาคม 2568 คณะกรรมาธิการการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร นำโดยนายสฤษดิ์พงษ์ เกี่ยวข้อง ประธานคณะกรรมาธิการการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วยนายทวี สุระบาล และนายจรัส คุ้มไข่น้ำ กรรมาธิการ ตลอดจนคณะที่ปรึกษาและข้าราชการรัฐสภา ลงพื้นที่ศึกษาดูงานและตรวจสอบปัญหา ณ ศูนย์ออกเอกสารรับรองบุคคล Certificate of Identity CI สำหรับแรงงานเมียนมา ตำบลแม่สา อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อรับฟังปัญหาและหาแนวทางแก้ไขอย่างเป็นระบบ ภายหลังการเยี่ยมชมและรับฟังบรรยายสรุป นายสฤษดิ์พงษ์ เกี่ยวข้อง ประธานคณะกรรมาธิการการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนถึงประเด็นเร่งด่วนที่ต้องดำเนินการ โดยเฉพาะการเรียกรับผลประโยชน์และค่าใช้จ่ายที่ไม่เป็นทางการ ซึ่งกลายเป็นภาระหนักสำหรับแรงงานข้ามชาติ เราได้ข้อสรุปแล้ว และจะเข้าไปตรวจสอบในประเด็นการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ซึ่งเราไม่ต้องการให้สิ่งนี้เกิดขึ้น แม้บางกรณีอาจเป็นความสมยอมเพื่อแลกกับความสะดวก แต่ต้องอยู่บนพื้นฐานที่ไม่ไปริดรอนสิทธิของบุคคลอื่นที่เข้าคิวตามปกติ นายสฤษดิ์พงษ์กล่าว นายสฤษดิ์พงษ์ ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการการแรงงาน สภาผู้แทนราษฎร ระบุว่า ปัญหาดังกล่าวจะถูกยกระดับเป็นการเจรจาเชิงนโยบายระหว่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานของไทยและเมียนมา เพื่อหาทางออกร่วมกัน โดยมีข้อเสนอเชิงรูปธรรมหลายประการ ได้แก่ 1. เพิ่มโควต้าแรงงานเมียนมา เพื่อทดแทนแรงงานจากกัมพูชาและ สปป.ลาว ที่มีจำนวนน้อยและไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาดแรงงาน 2. พัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ ปรับปรุงระบบให้ทันสมัย เพิ่มประสิทธิภาพ และลดขั้นตอนที่เปิดช่องให้เกิดการแสวงหาผลประโยชน์ 3. ทบทวนมติคณะรัฐมนตรี หลายมติที่ออกมาเพื่อแก้ปัญหา ในทางปฏิบัติกลับไม่สอดคล้อง ส่งผลให้มีการขยายเวลาซ้ำๆ โดยไม่แก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน ประเด็นที่ไม่สอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรี จะต้องถูกนำกลับไปทบทวนใหม่ เราต้องเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ไม่ใช่แค่ขยายเวลาไปเรื่อยๆ นายสฤษดิ์พงษ์กล่าว 4. จัดตั้งศูนย์บริการเคลื่อนที่ Mobile Unit เนื่องจากศูนย์ CI ที่เชียงใหม่ต้องดูแลแรงงานจาก 17 จังหวัดภาคเหนือ ทำให้เกิดความแออัดและเพิ่มภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของแรงงาน จึงเสนอให้มีรถโมบายให้บริการตามพื้นที่ชายแดน เช่น อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก และอำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เพื่ออำนวยความสะดวกและลดความเสี่ยง หลักการสำคัญคือต้องไม่มีการเอารัดเอาเปรียบ ไม่มีการค้ามนุษย์ และไม่ใช้แรงงานเพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตน เราต้องคุ้มครองแรงงานบนพื้นฐานของสิทธิมนุษยชน โดยไม่แบ่งแยกสัญชาติ ประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวย้ำ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายหลังการให้สัมภาษณ์ คณะกรรมาธิการการแรงงานสภาผู้แทนราษฎรมีกำหนดเดินทางกลับกรุงเทพมหานคร เพื่อรวบรวมข้อมูลและข้อเสนอแนะทั้งหมด เสนอต่อรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาดำเนินการแก้ไขปัญหาในระดับนโยบายต่อไป
ที่จริงแล้ววันนี้เรามา มีตัวแทนของกระทรวงแรงงานมาด้วยนะครับมีท่านผู้เชี่ยวชาญ มาในนามของท่านอธิบดีจัดหางานนะครับก็ได้รับฟังประเด็นข้อสรุปปัญหาว่า ในส่วนของ คนทำงานในเรื่องของแรงงานเมียนมาเนี่ยที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์ที่นี่ครับเราก็จะไปดูในเรื่องของการ ที่จะมาเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม หนึ่งไม่อยากให้มี ก็ต้องหาวิธีว่าเราจะไม่เกิดขึ้นได้ยังไงแต่สมมุติว่ามีในเรื่องของการที่อำนวยความสะดวกอย่างนี้ มันเป็นความสมยอมเพราะฉะนั้นความสมยอมเนี่ยต้องอยู่ในพื้นฐานไม่ลิดรอนสิทธิของบุคคลอื่นที่เข้าคิวนะครับอันนี้ ก็จะต้องไปดูกันแต่ว่าในหลักๆก็จะไปดูในเรื่องของ เชิงนโยบายว่าเราจะมีการเจรจาในนามของท่านรัฐมนตรีกระทรวงแรงงานของไทยกับรัฐมนตรีแรงงานของเมียนมาเนี่ยว่าสภาพปัญหาที่เกิดขึ้นในแรงงานเมียนมาในประเทศไทยนั้นเนี่ยเราจะนำวิธีการในการที่จะมาแก้ปัญหาได้ด้วยวิธีใดบ้าง เช่นในเรื่องของการเพิ่มคาดการแรงงานเมียนมาให้เพิ่มขึ้น2พัฒนาระบบไอทีให้ทันสมัย3ในเรื่องของการ มีการเจรจากันระหว่าง รัฐบาลเมียนมาเพื่อที่จะเพิ่มอัตรากำลังของ แรงงานของเมียนมามาชดเชยหรือทดแทนของแรงงานกัมพูชา ซึ่งก็น่าจะถือว่าเป็นการเป็นกลุ่มเป้าหมายที่น่าจะ ทดแทนกันได้ดีกว่าของศรีลังกาหรือว่าของสปป.ลาวเนื่องจากเขามีน้อย ซึ่งตรงนี้วันนี้ก็ได้พูดคุยกันแล้วก็ทางจังหวัดมีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดมีท่านจัดหางานจังหวัด แรงงานจังหวัดทั้ง5เสือเนี่ยก็จะมารับฟังให้ข้อมูลเราก็เห็นสภาพปัญหาในเรื่องของระเบียบข้อกฎหมาย มติครม.นะครับบางเรื่องมติครม.เนี่ยดำเนินการสั่งการมาเนี่ยแต่ในเรื่องของการดำเนินการ การปฏิบัติตามมติของครม.นั้นเนี่ยยังไม่สอดคล้องกับมติครม.เพราะฉะนั้นประเด็นปัญหาที่ไม่สอดคล้องกับมติครม.เนี่ยก็คงจะต้องนำเรียนให้ครม.เข้าไปทบทวนใหม่ ไม่ใช่ว่าพอถึงเวลาไม่ทันเราก็ขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อยเนี่ยในเรื่องของการแก้ปัญหาเนี่ยจะต้องเพิ่ม ประสิทธิภาพในเรื่องของการทำงาน จะต้องมีการประชาสัมพันธ์ให้นายจ้างและก็ลูกจ้างเนี่ยได้รับรู้ในเรื่องของการเข้ามาในศูนย์ CI นะครับ และเรายังมีมติครม.อีกหลายเรื่องในการที่จะรองรับในเรื่องของการที่จะพิสูจน์สัญชาติก็ดีนะครับ เป็นกลุ่มเป้าหมายร่วมๆเกือบ2 ล้านคนนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็เห็นใจนะครับ รัฐบาลเข้ามาในระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็ในศูนย์การปฏิบัติเนี่ยมันมีข้อจำกัดมาก อย่างกรณีรัฐบาลเมียนมาเขาเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของคน จะมีข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณนะครับ อันนี้เราก็ต้องเห็นใจกัน เพราะว่า ในเรื่องของการทำงานเนี่ยเราก็ มาดูในเรื่องของสิทธิพื้นฐานในเรื่องของแรงงาน เราไม่เกี่ยงว่าเป็นแรงงานชาติใดนะครับ แต่ว่าเมื่อในส่วนของคณะกรรมการการแรงงานเรามาเนี่ย เราก็จะให้สิทธิ์เราให้โอกาส แล้วก็ภายใต้พื้นฐานของสิทธิมนุษยชน ในเรื่องของการคุ้มครองแรงงานเนี่ยครับ อย่างหนึ่งไม่มีการเอารัดเอาเปรียบ ไม่มีการค้ามนุษย์ ไม่มีการ ใช้แรงงานอันนี้มาหาผลประโยชน์อะไรอย่างนี้ครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มโบรกเกอร์ก็ดี ในเรื่องของการบริการก็ดี เป็นลม เขาจะต้องประสานพื้นที่อย่างไร ปัญหาเรื่องความปลอดภัยอื่น ปัญหาเรื่องยาเสพติด ปัญหาเรื่อง การโจรกรรม การลักเล็กขโมยน้อยอะไรพวกนี้เราก็ต้องฝากทางท่านผู้ว่านะครับ แล้วก็ห้าเสือแรงงานว่าเราจะดำเนินการอย่างไร สำหรับในภาคเหนือศูนย์เชียงใหม่เนี่ย มันเป็นพื้นที่เดียวที่มีศูนย์เดียวที่ดูแล 17 จังหวัดภาคเหนือ ซึ่งค่อนข้างที่จะมาก เพราะฉะนั้นเราก็ฝากว่าถ้าเป็นไปได้ไหมเรามีรถโมบายในการที่จะเอารถโมบายเนี่ยไปแถวชายแดน เช่นแม่สอดแม่สายอะไรเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องให้แรงงานผู้ใช้แรงงานเขาวิ่งมาที่นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายแรงงาน เป็นการ ลดความเสี่ยงอุบัติเหตุ เป็นการเพิ่มเวลาให้นายจ้างที่ลูกจ้างได้อยู่กับพื้นที่ มากขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
อย่าลืมกดติดตามคลิป ข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่นๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram